นะ เกมนี้สามตัวล่อละ ล่อเลยเข้าเลย นี่ไงมาละสวย
สวัสดีครับชาวสล็อต พี จี ทั้งหลายวันนี้มาอยู่กับเกมคาร์บอยคาวบอย นะครับผมมาเกมใหม่ค่าย พี จี นะฮะ มาประเดิมกันเลยที่ bet ห้าร้อย มาเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับแตกแล้วคูณคูณคูณอย่างเดียวเท่านั้นพอไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ คูณมันอย่างเดียวนะฮะเกมนี้รอก่อนรอก่อนรอมันแตกก่อนเออถ้าไม่แตกจะลด bet ละ เจ็บเกินมาเจ็บเกินมานี่ไงดูดิ คูณนิดเดียวเอง นิดเดียวเท่านั้น ตัวแพงก็มีมากมาย มีหมวกมีปืน มีคาร์บอย ไว้ก็เป็นตัวโบนัสเหมือนเดิมเส้นเคยไม่เคยเปลี่ยน มา scatter scatter สามตัวคือเข้าแล้วนะ ไม่เหมือนเกมอื่นนะเกมนี้สามตัวล่อละ ล่อเลยเข้าเลยนี่ไงมาละสวย เออปักศักดิ์สิทธิ์มาเริ่มเลย เอาเลยละกันเอาเลยละกัน มามามาดูนะมาดูเกมนี้มันของจริงอยู่ละ ยังไงอ่ะเงียบไป ขอหน่อยคุยโม้เยอะแตกให้หน่อยดิ เงียบแล้วนะหกหมุนครับ หกหมุนแล้วครับท่านผู้ชมห้าหมุนแล้วนะเฮ้ย เออมาหน่อยดิเออดอกเดียวก็พอ ไปกันต่อไปกันต่อ เออหมวกเนี่ยตัวแพงเลยของจริงนี่แต่ไหลยาวๆดูดิคูณสามสองนี่ไงดู ดูแล้วจำนำไปใช้ เออเหล็กสองหมุนนะฮะอีกสองหมุนนะครับผม เออหมุนสุดท้ายละมาเงียบเอายังได้อยู่โอ้ยสามพันนอนๆอิ่มอิ่มไปหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเนี่ยรางวัลรวมไป สนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมเช่นเคย ปักหมุดไว้ที่เดิมด้วย ที่คอมเมนต์ไปหาเอาเอง ยังไงก็เจออยู่ละ มา ไปกันต่อ เพิ่ม bet ไปเลย ให้มันรู้ซะบ้าง เข้าสักทีดิ bet พันเนี่ย เอาทีรวยเลยเอาทีรวยเลยกดไป ลดดีกว่าลดดีกว่า เจ็บเกินละเจ็บเกินละมันเล่นกูเจ็บเกินละ เออยังไงอะ มานี่ไงกดทีเผลอไปดิเออเข้าเลยว่ะสวยไปเลยจัดไปเต็มๆไปสิบหมุนนะฮะ มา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 ยังอยู่ที่เบสห้าร้อยนะครับผม ดอกแรกมาอืมอืม ขึ้นเลยขึ้นเลย นี่ไง คูณแปดไปคูณสิบหกต่อ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า เออห้าหมุนละห้าหมุนละ สนใจตามมาได้นะฮะ ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม หรือปักหมุดที่คอมเมนต์นะฮะ อ่าหมดแล้วเฮ้ยไปเร็วเหลือเกิน ช่างไปเร็วเหลือเกินเออคูณมา ไม่ไหลเลยว่ะ ไหลให้หน่อยดิ เออ อย่างนี้แหละสวยห้าพันนอนอไปอีกดอกหนึ่ง ดีมากครับดีมากรางวัลรวมครับรางวัลรวมแล้วครับผม ไม่ธรรมดา ไปไปกันต่อนะ อย่ารีรอนะฮะ ไม่อยากเล่นนะครับ bet พัน เดี๋ยวได้ปิดคลิปเร็วนะฮะ ขอ bet ห้าร้อยนี่แหละ ไปกันต่อ อย่าหยุด อย่าผ่อนเกม นี่ไงอย่าผ่อนเกมนะ อย่าผ่อนเกม อย่าให้มันตั้งตัว ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปอีก เงียบแล้วนะ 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 ยัดเข้าไปอีก ยัดเข้าไปอีก อือหือ ไหลแล้วไหลแล้วตอนนี้เงินไหลแล้วครับ ไหลยาวๆอีกแล้ว เงินไหลยาวๆเลย โอ้โห มานี่ก็ไหล โอ้โหหกหมื่นไอ้ห่าเอ้ย รางวัลก้อนโตไปดิดอกนี้ พอเลยจบคลิปดีกว่าว่ะ ดอกนี้ จบคลิปเลยดีกว่า จบคลิปเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ไม่เอ้ยไหวไหว โอ้ยอะไรอ่ะ เป็นบ้าไปเลย แตกจนเป็นบ้าไปเลยนะ โอ้โหสำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันครับผม